สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Wave Everyday วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับของสะสม ผมรู้แน่นอนว่าเกือบทุกคนจะต้องมีของสะสมเป็นของตัวเอง ซึ่งผมก็มีเช่นกัน นั่นก็คือ Cardfight Vanguard เพื่อนๆคงไม่เชื่อแน่ๆว่ามันคืออะไร มันคือการ์ดเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วครับ จนปัจจุบันผมก็ยังเล่น Cardfight Vanguard และบัดดี้ยูกิต่อไป ถ้าเกิดไม่มีใครเล่นผมก็คงนั่งเล่นอยู่คนเดียว เหงาแง่เอาล่ะ ผมว่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ปิ้ว ปัจจุบันผมมีของสะสมอยู่เพียงเล็กน้อย ไม่ได้มีมากเลยค่ะนะอ่ะเฮ้ย นายรู้ไหมเนี่ย นายพูดผิดนะ นายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กเลยนะ รู้ไหมเนี่ย ไปพูดใหม่ไป โอเค มาเริ่มใหม่กัน เริ่มใหม่หรือยัง เริ่มใหม่นะ โอเค ผมมีพี่ชายเหมือนกัน ซึ่งพี่ชายของผมก็เพิ่งเริ่มต้นสะสม นั่นก็คือโมเดล โมเดลแต่ละตัวของพี่ชายนั้น ซึ่งราคาของมันก็ไม่ได้สูงอะไรมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ พอดีร่างกายเริ่มเหนื่อยแล้ว ง่วงด้วย บ๊ายบาย อ๋อลืมอีกข้อหนึ่ง ใครที่มีของสะสมอะไร ก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ บาย